ถ้ารายได้ช่วงนี้ก็ที่พีคสุดก็หมื่นห้าหมื่นหก ต่อวัน ใส่ทั้งวัน ทุกวันทั้งวันส้นสูงโอ้บางทียิงยาวยืนตามบ่ายโมงถึงเกือบสองทุ่มครึ่ง ชุดเยอะมาก บางชุดก็ร้อยกว่าสองร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าง อย่างที่ชอบสุดนะตอนนี้ที่ทำให้คนรู้จักใน TikTok ก็จะเป็นชุดนี้ <laughs> ตอนนี้จะชอบชุดนี้มาก ทำงานออฟฟิศก็เคยทำแต่ไม่ชอบมันเหมือนไม่ใช่ตัวเรา จะพอออกจากออฟฟิศก็คือขายของตลอดเลย เปลี่ยนขายไปเรื่อยขายเสื้อผ้าผู้ชายก็เคยขายลูกชิ้นปิ้งก็เคยขายใช่เปลี่ยนการขายของมาโดยตลอด ตอนนั้นขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วไม่มีคนเดินแล้วอ่ะตลาดนัดอ่ะเหมือนเราไปเสียค่าเช่าที่อย่างเดียวอ่ะเอาเงินส่วนตัวเราไปแล้วก็ไปจ่ายค่าเช่าค่าเช่าหมดเลยก็เลยแบบเงินก็เริ่มหมดแล้วอ่ะก็เลยต้องมาคิดหาว่าเอ้ยทำอะไรดีกว่าทำเปิดร้านส้มตำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยวันแรกหกสิบบาทวันที่สองก็เริ่มขึ้นมาเป็นหลักร้อยแล้วสามวันสี่วันยอดขึ้นตลอดเลย เป็นของมือสองที่ราคาไม่แพง <laughs> ใช่ไม่ไม่มีไม่มีตัดใหม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นซื้อ F มาก็บอกไซส์ L นะมาดามเอาไหมร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบร้อยสามสิบอะไรเงี้ย
มีประมาณกี่ชุดแล้วคะ
ร้อยกว่า ร้อยกว่าชุด <laughs> วันไหนอย่างลูกค้ามาถ้าลูกค้ามาแล้วเห็นเราไม่ใส่อ่ะลูกค้าก็จะเอ้ยทำไมมาดามไม่ใส่มาดามไม่ใส่คือแบบกลับมาจากไปยิมหรือกลับมาจากตลาดหรือไปไหนอ่ะกลับมาร้านอ่ะต้องต้องใส่อันดับแรกต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลย ใช่ต้องเปลี่ยนก่อนเลยเพราะว่าลูกค้าจะมาตอนไหนเราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันบางทีลูกค้ามาทีก็มากันพร้อมกันเต็มเลยเราก็ต้องพร้อมไว้ก่อนใส่ทั้งวัน ทุกวันทั้งวันส้นสูงโอ้บางทียิงยาวยืนตำบางทีถ้าออเดอร์เยอะอย่างเมื่อวานอ่ะประมาณบ่ายโมงถึงเกือบสองทุ่มครึ่ง ออเดอร์ไม่ได้พักเลยเมื่อวาน ชุดเยอะมาก บางชุดก็ร้อยกว่า สองร้อยกว่า อะไรอย่างเงี้ย อย่าง อย่างที่ชอบสุดนะตอนนี้ที่ทำให้คนรู้จักใน TikTok ก็จะเป็นชุดนี้ <chuckles> ตอนนี้จะชอบชุดนี้มาก เพราะทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นเพราะชุดนี้เลย <chuckles> ก็ ก็ชอบ มันก็จะ เราก็จะไป ซี เอฟ มาในหลายแบบ บางทีเขาก็แถมมาให้เรานะ อย่างตัวเนี้ย อันนี้ อันนี้เขาก็แถมมาให้เรา เขาก็ให้ฟรีมา
ก็คือเราต้องไซส์ L ก็คือบอกเขาเลยว่าเป็นไซส์
ใช่จ้ะ
L
เขาจะรู้เลยว่าเราใส่ไซส์อะไร เขาก็จะบอกนะ ผ้ายืดนะ อันนี้ผ้ายืดนะ ตัวไหนไม่ยืดเขาก็จะบอกว่าดามใส่ไม่ได้ <chuckles> ใช่ อันนี้ก็จะมีหลายแบบ มาตรฐานมันอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แต่มันจะมีหลายตำมาก ตำที่ดีขายที่ดีที่สุดก็คือตำมาดาม ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตำนี้จะออกทุกวันเลย เป็นตำชุดใหญ่ ถ้ารายได้ช่วงนี้ก็ที่พีคสุดมากแล้วตอนนี้ในเวลาวันนี้ของวันนี้เลยก็ หมื่นห้า หมื่นหก ต่อวัน ตอนแรกไม่คิด ตอนแรกไม่คิดเลย ทำเพจไว้ก็ยังไม่รู้ด้วย แล้วก็แต่งพันชุดราตรีเราก็ไม่รู้เลยว่าแล้วเฮ้ยคนจะดูว่าเราตลกไหม หรือว่าแล้วเราจะอาหารเราจะอร่อยด้วยไหม แล้วมันต้องสำคัญที่อาหารเราด้วย ถ้าเราแต่งตัวเรามีบุคลิก แต่อาหารเราไม่อร่อยมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ใช่ ก็พยายามปรับเปลี่ยนอะไรไม่อร่อย ลูกค้าบอกติอันไหนมาเราก็ปรับเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่าง เล่นฟิตเนส ไปทุกวันเลย ตื่นเช้าตีห้าครึ่ง ไปถึงยิมหกโมง เสร็จเล่นประมาณสองชั่วโมง เก้าโมงก็ต้องรีบกลับมาเปิดร้านแล้ว อย่างนี้ทุกวันเลย ทำเป็นประจำเลย มันสร้างวินัยให้ตัวเองด้วยนะ ใช่ เหมือนแบบ เอ๊ะ ตื่นเช้ามาเราไม่ใช่แบบว่าตื่นมาแล้วเรารอเปิดร้านเลย แต่อันเนี้ยเหมือนเราว่าตื่นตีห้าครึ่ง ไปออกกำลังกายเสร็จนะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดร้าน มันก็คือกลายเป็นความสุขสองด้านเลย อีกอันนึงเราก็ชอบในสิ่งที่เราการออกกำลังกาย อีกร้านเราก็มาทำในจุดของเรา มันประสบผลสำเร็จสองอัน ติดตามได้ที่เพจมาดามตำแหลก หรือมาที่หมู่บ้าน Discovery บาลีไฮรังสิตคลองสี่ เปิด เก้าโมงถึง สามทุ่มทุกวัน ปิดวันจันทร์หนึ่งวัน